ทำความสะอาดข้างบ้านไว้อีกค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ พี่จะมาหว่านผักชี ผักชีจีนกับผักชีลาวเฮาเนาะค่ะ ถ้าเก็บใส่แนวอยากแนวกินค่ะ เอาผักอีตู่ ผักอีตู่อีตีมาเฮ็ดไว้เป็นพืชผักสวนครัวข้างบ้านอีกค่ะ ทางพุ้นเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ทางพุ้นจัดหยังไว้แหน่แล้วกับหน้าบ้านเนาะ อันนี้ก็สิมีผักหัวช้างหัวเสือกับผักไทรเนาะค่ะ อันนี้ผักไทรเห็นไหม มะระขี้นกนะคะเนาะ เดี๋ยวจะหาอิหยังให้ลาวมาขึ้น เฮ็ดให้ลาวขึ้นค่ะเนาะ ว่ามันมะระขี้นกแล้วก็พริก นี่ค่ะ เช็ดฮาวให้ลาวขึ้น หลกหญ้าออกให้ลาว ให้ลาวงาม หญ้านี่ก็งามงาม หญ้าโป่งเป่ง พี่ได้หญ้าออกแล้วเนาะค่ะ ก่นแล้วเดี๋ยวสิมาหว่านผักชีจีนชีลาวใส่ แล้วก็เอาผักกาดด้วย เอาผักกาดด้วยนะคะ พุ้นขยะ ไปถิ่มไว้พุ้น <laughs> เดี๋ยวให้ลาวแห้งก่อนจั่งสิขนออกไป บ่ทันได้แห้ง เอาไว้หั้นก่อนเนาะค่ะ นี่ก็เป็นสัดส่วนแล้วเนาะค่ะ บ่ให้อิหยังเข้ามาแล้ว เพราะว่าปลูกผักกินแล้วเนาะค่ะ ปลูกผักกินแล้ว เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆ นี่อะไร อะไรครับ ปั้นครับ โอเคนะคะเพื่อนๆ ค่ะ มาให้เบิ่งกิจกรรมมื้อนี้ค่ะ กิจกรรมวันนี้พี่ทำอะไรบ้าง จ้า สวัสดีค่ะ